อะไรเอ่ยพลุงพลังดีครับ มันเป็นยังไงน้องเป็นยังไง เราสู้ฟังด้วย
เป็นไงโอ้เบียร์
นี่มันขึ้นข้างหน้ามันขึ้นยังไง
น้ำชาเป็นน้ำแข็ง
บอไปน้ำให้องค์ละ
เดี๋ยว เดี๋ยว เมา เมามื้อนี่
เมายัง
เมา
ไปกัน
A few moments later.
ก็สิ ว่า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 บ่บ่บ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นกันละ ตามแต่กินเบียร์ก่อน กินเลยใครจะกินก่อน ผมบ่กิน โค้ชบอกว่าคอแข็งๆอ่ะ คอแตงๆอ่ะ ไม่ใช่ว่ากินเบียร์เก่งอะไรนะ
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
One hour later.
วายผู้ชายถอดเสื้อ
เช็คสวัสดีครับ one two two
วายผู้ชายถอดเสื้อ
งานหลัก
T A A A T A A T A
ครับ
ยังค่ะหนูจะหนูหนูผ่าตัดมาได้เดือนเดียวได้หนีหนูหอบของมาที่ยังไว้หรือ เมื่อมันไปหาลูกที่บ้านเลยไม่รู้ ขอหมอหนูจะได้กลับไปผ่ารอบสอง ไปฟังผลเมื่อวาน
มาแล้ว
เขาบอกว่า
ข้าคือลูกพระเจ้าที่มาจากสวรรค์
มีคนมากมายอยู่เคียงข้างเธอไม่ใช่แค่เพียงลำพัง
เป็นหยังมูสองคนนี้คือจมยังกันเอา
ดีๆก็จะใส่หนู
อะไรนะ อะไรนะ
พี่สันติอยู่ดีๆก็จะใส่หนู
ว้า
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โถ
หมายถึงหมายถึงใส่อะไรใส่รองเท้า
บอก
พี่ไม่เป็นคนก้าวเล่าขนาดนั้นหรอก
ไม่น่าหรอกก่อนลงรถบอกว่า หัวทองอยู่ดีๆอยากหัวแดงไหม
อุ้ย บาดหมางกันแล้วเออ
เอาก็ยีกองเนี่ย
พูดนะ กินได้ปะ เน็ตป่ะวันนี้เน็ตเน็ตป่ะ
กีตาร์นี่บ่ค่อยยาวปานใดนะ
เป็นยัง
นี่บ่ค่อยยาวปานใด
เป็นยังคือบ่ค่อยยาว
กิบสัน
จางจาง จาง
อันนี้ก็เป็นเครื่องดนตรีที่ตาบ่ค่อยดีปานใด
เป็นยัง
คีย์บอร์ด
จางจางจางที่กูบอก
แต่ว่าไม้เขาใส่นี่ แต่ว่าไม้ที่เขาใส่นี่มัน มันเครดิตดีเด้อ
เป็นยัง
ไม่ชัวร์ แต่ว่าส่วนมากที่มาบ่ตรงเวลา
เป็นยัง
ไม่สาย
อีกแล้วไม่สายอีกแล้วรอบก่อนก็ไม่สาย บักได้ตองกัน เบอร์
เออ
พี่ชื่ออะไรให้ไปเลย
อะไร
อะไรอะไรอะไรเอ่ย
อะไรครับ
ชื่ออะไรคะ มีลาบูบู
อะไร
นะ
เอาไว้
เอาไหมเนี่ย เอา
เอา
เอาไม่
เรียกชื่อเรียกชื่อให้ถูก
เอาไม่ อะไรอะไร
อะไรคะอะไร อะไร
คะ
อะไร
อะไรอะไรขับรถบึ้นบึ้น
อะไรอะไรตอบก่อน
อะไร
อะไรตอบก่อนอะไร
อะไรอะไรขับรถ
อะไรแข่งรถอะไรแข่งรถ อะไร อะไรแข่งรถ
พูดก่อนอาไป อาไป
อาไปซื้อมาชุดหลายหมด
คนคนหลาย
ทำไมไม่ซื้อนะ
ซื้อซื้อมาชนเยอะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงกล่อง
ชื่ออะไร
อะไร พูดก่อน
อาไป
พูดก่อนพูดก่อน ไม่ได้ อะไร พูด
เอาไม่พูดเลยอ่ะกลับบ้านก่อนนะ
เอ้ยเอากลับเลยไหมอยู่
ไม่ได้แล้วอยู่
อะไร
มันหายากมากเลยนะดูตรงนี้เนี่ย
เอ้ยมาตอบมาหน่อยอันนี้อะไร
ทำบักจูก่อน
บักจูทำไง
ทำบักจูก่อน
บักจูทำไง
ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน
ยิ้มหวาน
แม่โตแล้วโอ้
น้ำมันว่าดีดี
มานี่มามานี่มาพออยู่มานี่มา
ให้เอาไปอุ้ม
ให้ไปอุ้มหน่อยเอ้าถือไว้เลยเอาถือไว้เลยถือไว้เลยให้ไปเลย
ได้ก่อนได้ก่อน
เอาจ้าจ้าสวยจ้าสวยยิ้มแล้วเก่ง
อะไร
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ให้ให้ให้เอาไปอุ้ม
หน่อยอ่า
อุ้มอุ้ม
ไป
อุ้มไปอุ้ม น่ารักไหมจอเปล่านี่คือตัวอะไรนี่ตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไร อะไร
บูบู
อะไร เออ
อาบาย
บ่ปากก็อยู่อยู่รถบ่หัวเศร้า
ยังไม่คุ้นชินไง
กินเลย
เป็นอย่างนั้นแหละ
ยังไม่คุ้นชิน
เจือมาได้อ่ะ
อันนี้อะไร
เป็นแต่น้อยใจเนาะน้องไปเนาะ
เออ
อันนี้อะไร
ก็ที่เขียนก็ให้นะเนี่ย
อืม
อันนี้อะไรนะ
เลยนะ
อันนี้อะไรนะ
แล้ว
อันนี้ใคร อาอะไร เนี่ย อะไรนะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อะไร
อุ้ม
อะไรอะไรบอกก่อน
หยิบให้ใหม่หยิบให้ใหม่เอาไปหยิบให้ใหม่ก่อน
อ่าอันนี้
อะไร
อันนี้คืออะไร อันนี้อะไร ลาบูบู
เนี่ยครับ
แม่ต้องอุ้มแล้ว มามามา
กำลังกินจกกำลังกินจกมันกิน กินหูกระชุดเลย
กินใหญ่
หอมดอกผักกระเยง
ยามฟ้า
กวนตีนเข้ามาแม่ง
ย่ำฟ้าแรงหรือฟ้าแรงหรือฟ้าแดง
ยามฟ้าแรง
ยามฟ้าแรง
ยามฟ้าแดงมา
เอา
ยามฟ้าแรง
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 ยามฟ้าแดง
ฟ้าแรงฟ้าย่ำย่ำแรงคำลงมาย
ามฟ้าแรง
ยามฟ้าแดงคำลงมา
ยามฟ้าแรง
คำลงมา
ฟ้าแรงนางไอยามฟ้าแดงฟ้าแดง
ฟ้าแดง
ฟ้าแดงก็มี
ยามฟ้าแรง
เอียงก่อนเอียงก่อนเอียงก่อน
ยามฟ้าแดง
แมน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 ซื้อเพลงก่อน
ฟ้าแดง
อีสานบ้าน
อีสานบ้านเฮา
ของปากกระแยง
เสื้อปากกระแยง
ฟ้าแดงคำลงมา
เจ้าสิว่าไปว่าเคยซื้อฟังอย่างเลยยามฟ้าแดงบ่ฟ้าฟ้าแรง
นี่นี่นี่เขากำลังจะได้คำตอบ
อาจารย์กูเท่านั้นที่ตอบได้
นี่หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงคำลงมา
ฟ้าแดง
ฟ้าแดงฟ้าแดงเออฟ้าแดงฟ้าแดงนางไอ้นะฟ้าแดงคือพระอาทิตย์ตกฟ้าแดงคำลงมา
ยามฟ้าแดงฟ้าลง
เขาจะมา
แบบไหน
ฟ้าแดง
ฟ้าแดง
ยามฟ้าแดง
ฟ้าแดง
ฟ้าแดงคำลงมา
ไปว่ามากิน
เมื่อจันมันเป็นเด็กหน่อยหลอกวันแหมมันบอกว่าต้องอ่ะ
เออยามแรง
ยามยามฟ้าแรง
เด็กหน่อยอุบลอุบล
ยามฟ้าแรงขับลงมา
รอเด็กรอเรือนะรอเด็กรอเรือ
คนอยู่ทดิกเด่น
ต้องไปใส่
ปลาสันมาอยู่ปลาสันมาอยู่ไปเมื่อไหร่นะปลาสัน
ฮัลโหลฮัลโหล
เมื่อนั้นเสื้อเพิ่มหอดว่ายาดมมาได้เกิดก้อนลงมาเนาะ
นี่น้ำชานั่งนี่ลูก
ยายายา
วันนี้เรามาเยือนกันที่
ยาดม
ฟาร์มป๊อปครั้งแรกในชีวิตครับ
มงคล
มงคลฟาร์มยาดมมาได้เกิดก้อน
เป็นผู้นาวินความ
นาวิน
แบบเก้าอี้น้อยมา
โอ้ย
ให้แบบเก้าอี้นี่มาเนี่ยมันก็ได้ไปไล่ไปต้อมไปนั่งเก้าอี้นู้น
เลี้ยวบ่ลงเลี้ยวลงเลี้ยว
ลงเลี้ยวลงเลี้ยว
เจ้าของเจ้าภาพ
อันนี้ก็
เอาเช็คคือประเทศเทใส่นี่รถไอ้
อันนี้ก็เป็นยังคือประเทศ
ที่นั่งที่ไหนเอาเนี่ย
ผักกระแยง
ไปสอบเลย
ต้มป้า
อันนี้เขาใส่ยังน่ายัง
เดี๋ยวก็เต็มแล้ว
ใช่
น่าจะยังไม่ใส่
เอาใส่บอลเลยบ่เลยพัก
ได้ไปเลยได้ไป
ใส่แล้ว
เอาไปพูดฟังไป
ว่างไว้ให้
เอาเราต้องเอานี้ใส่เองบ่
ต้มปลาใส่ผักกระแยง
เราต้องใส่เองบ่
ใส่ตอนนี้เลยเหรอ
ไม่รู้เลย
เขาใส่มาแล้วหรือเปล่า
ใส่แล้ว
ไม่เห็นมีนะ
บ่เห็นมี
เอามันเป็นมันเป็นกำมันอยู่
งั้นบอก
ต้องกินดูจะรู้
หอมไหมพี่มีอยู่ยัง
ใส่อยู่บ่ตรงไกลผักกระแยง
เอาคนไหน
อุ้ยมีพัดลมด้วยแหละ
อุ้ยดีจังเลย
ต้มไก่ต้มไก่ใส่ผักเปรี้ยว
มานี่มาเยี่ยมมายาม
เยี่ยมมายา
นี่คืออย่าง
ตัวแรก
เรื่องเรื่องอะไรที่เป็นความลับของพี่ป๊อปอย่างก็คืออุบไปก่อน
ไม่อุบนี่คือไม่น่าที่เปิดเผย ปัญหาครอบครัวของเขาคือปัญหาของเขา
เออ
เอาเลยวะ
เราแค่เสี้ยมไม่เฉยเลย
เราไม่ได้เทียบเราแค่บอกเล่า เอาไปกินลาบทอด
อ๋อผมไก่ตุ้ม
อะไรนี่
บอยเขียนสักพักไหม แก้วใส่วะ
ต้มไก่มาแซ่บเท่าอันคั่วสันติดอก
ว่าไหม
เชฟสันติ
ย้ำมันคักไหมเขาต้มไก่อยู่ไหม มูแล้วต้มไก่อยู่ไหม
ไอ้ต้มไก่ได้
ขอทอต้มไก่เมื่อกี้เราด้วยอ้าย
แซ่บนัวครัวมงคลเป็น
มาแล้ว
ของแก่เลย
เข้าบ่ได้
ว้าว
เข้าบ่ได้
ไม่ได้
ต้มปลา
ต้มป้า ต้มป้า
ขอบคุณครับ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
คิดเงินให้ได้ทอง
คิดทองให้ได้เงิน
คิดกินเบียร์ให้กินเราฮะ
ไปว่าเป็นได้
สวย
ข้าวหน้าตาดี
ข้าวหรอ
ข้าวสวย
ข้าวสวย
ข้าวสวยเลย
ข้าวหน้าตาดี
ต่างกันยังไง
หมูกับเนื้อ
เหรอ
ใช่
อันนี้เนื้อเหรอ
หมดไหม
ไม่หมด
อันแยกแยกต่ำเลยบุ้ง
จานเน่าเนี่ยไอ้
เป็นทุเรียน
อร่อยไหมครับปลาหมอคางดำของพี่ป๊อป
กินแล้วครับนัวมาก นี่ต้องจานเต็มหมดแล้วเราเก็บเกลือมันลงหมดแล้ว อร่อยมากครับ ขอบคุณเจ้าภาพป๊อปด้วยครับ
ใส่ไปนี่บ่เป็นว่าดีเสียได้เรื่องเสียอะไรบ้าหน่วยวะ
ปลาหมอแซ่บมากเลยครับ
หมอยังครับ
ปลาหมอคางดำ
บ่บ่บ่
ปลาหมอไข่ปลาหมอไข่
ปลาหมอข้างดำนี่
หมอปลาคางดำ
หมอปลาคางด
มามากันบ่นี่
มากันละ
ำนั่งข้างกันพร้อม
มีเวลากินหมูกันเนาะ
เอาดูหัวทองก็ดีแล้ว
อ่า หัวท้องก็ดีแล้วเฮ้ยเฮ้ยอยากหัวแดง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรง
เอาว่าไปเนี่ย
รักนี้นะ
ถือฟ้องเลยวะ
เอาว่าไปเนี่ย ใครมันทองมากกว่ากันลูก
รักนี้
ใครหัวทองกว่า
บอกนี่แล้วรักเลย
ทองเงาทองเงา หนูแค่นั่งหนูแค่นั่งแบบ หนูแค่นั่งตามทางเพื่อนเฉยๆอ่ะ
เออ
เพื่อนก็บอกว่าใส่เอาสะบอ
ๆ ตรงนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
แต่รองเท้าเลยรองเท้า
พี่หนุ่ยก็เหมือนกัน
เออ เอา
พี่ต้อมบอกว่าใส่สองสบอพี่หนุ่ยว่าเอาเลยเข้าไป
ซอซอตัวนี้
อีกแน่
แล้วต่อยัง
ส่งเสริมตัวนี้
ส่งเสริม
ๆต้องชาจำเสียงผิด เอาไปซีเดนเนี่ย
เงียบไปจังหวะเงียบก็มี
เนี่ยเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว
แผนให้เพื่อน
กลับแล้วเด้อกลับแล้วเด้อกลับแล้วเด้อกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว กลับแล้วปะปะปะ
หมอน้อง ไปเอาเมื่อก่อน
คนดีเลยคุณหมอ
ด้วยนะงั้นเดียวทุกคนกลับอยู่
ไม่ได้น้องไม่ได้ใส่
ใจว่าจะว่าจะพูดแหละครับบ้านนะครับ เลิกงานคำมาเนี่ย
เลิกงานเหรอจ๊ะ
เลิกงานหกโมงแรงคืน
แจ้งพี่บอกวันนี้แจ้งพี่บอก
เพลงยังเพลงยังเพลงยัง เพลงยัง
ย้อนใจไอ้ทีมกิ้งคุลุกคุลุกคุลุ
จงย้อนใจไอ้พิมพ์กลิ้งคุลุกคุลุกคุลุกจุกหลายเจ็บใจยังบ่หา
เพลงไผ่วะ
เอ้าเพลงไผ่ล่ะ
เพลงไผ่
เต้ฮัก
ไปฟังนะครับเด้อใน YouTube นะครับ
มันเป็นเพลงไผ่ล่ะ
เพลงผมนี่แหละครับแต่ผมจำไม่ได้เรื่อง
เอาชื่อเหนือไปแล้วจ้ะ เออแอนดิวมาแล้วครับแอนดิว
จำเพลงของ ไปจ่อยแห้ง
เออมันผอมลงนะ
จอยไหมครับ
จอยครับ
ออกกำลังกายครับคุมอาหาร ชกมวยผมจะผมจะไปชกวัน
วันอะไรวันเน็กเลสเหรอ
วันออกพรรษา ใช่อยากคุมอาหาร
ยอด กระป๋องแบบนี้มันมี
วันนี้เรามาเยือนที่สารคามนะครับทุกคน คือใกล้ๆถิ่นของเราเอง วันนี้ก็ขอให้ทุกคน ปล่อยตัวปล่อยใจและ enjoy กับเสียงเพลงที่เรากำลังจะบรรเลงให้ทุกคนได้รับฟัง ไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องปวดแห่ไม่ต้องติ้งอะไรทั้งนั้นครับผม เต็มที่กับทุกการเดินทาง On the line one two three กินเบียร์กินเบียร์กินเบียร์
มีผู้ใดมีผู้ใดเอาน้ำอยู่บ่ มีผู้ใดเอาน้ำอยู่บ่
ขอยาพาราก่อนแน่ได้ปะ